Great Wall Motor เผยรายชื่อ 3 รุ่นรถยนต์เตรียมขายไทยปีนี้ ก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 แล้วนะครับสำหรับการทำตลาดอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของแบรนด์น้องใหม่อย่าง Great Wall Motor ซึ่งก่อนหน้านี้ในงานครบรอบ 1 ปีในการทำตลาดของแบรนด์ ทางค่ายได้ประกาศว่า ปีนี้จะมีการเปิดตัวรถยนต์ทำตลาดในไทยเพิ่มเติมอีก 5 รุ่นจาก 3 แบรนด์ ทั้งรถยนต์ไฟฟ้า 100% รวมไปถึงรถยนต์ไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดด้วย สำหรับ 1 รุ่นที่จะถูกเปิดตัวจำหน่ายในประเทศไทยในปีนี้แน่ๆ นั่นก็คือ haval H6 PHEV รถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดแบบเสียบปลั๊กที่สามารถวิ่งได้ไกลมากถึง 200 กิโลเมตรด้วยการใช้ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งเหมาะอย่างมากสำหรับคนที่กำลังสนใจอยากจะเปลี่ยนมาใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าล้วน แต่ยังมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องสถานีชาร์จอยู่บ้าง และนอกจากรุ่น haval H6 Plug-in Hybrid แล้ว ทาง Great Wall Motor ยังได้เตรียมรถยนต์อีก 3 รุ่นที่น่าสนใจ เพื่อมาโชว์ตัวในงาน Motor Show 2022 และเตรียมจำหน่ายในไทยช่วงไตรมาสที่ 2 และ 3 ปีนี้ด้วย โดยรุ่นแรกนั้นคือ Ora Good Cat GT เจ้าเหมียวไฟฟ้าที่มาพร้อมกับการตกแต่งสไตล์สปอร์ตมากขึ้น ดุดันมากขึ้น ทั้งภายในและภายนอกนั้นมีการตกแต่งพิเศษ เพื่อให้ตัวรถมีลุคสปอร์ตมากขึ้น และนอกจากการตกแต่งแล้ว ขุมพลังของรถยังถูกอัปเกรดเพิ่มเติมจากรุ่นปกติ ส่งผลให้ตัวรถมีพละกำลังรวมที่ 171 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 210 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 6.9 วินาที ขับเคลื่อนด้วยชุดแบตเตอรี่ความจุ 59.1 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลประมาณ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง และรองรับการชาร์จไฟแบบ DC Fast Charge จาก 30-80% โดยใช้เวลาประมาณ 30 นาที รุ่นที่ 2 ora Black Cat เจ้าเหมียวน้องเล็กราคาประหยัดที่จะเข้ามาบุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่มที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น โดยตัวรถนั้นจะเป็นรถยนต์ขนาดเล็ก เหมาะสำหรับใช้งานในเมืองเป็นหลัก โดยรุ่นที่จะทำตลาดในไทยนั้น คาดว่าจะเป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในจีนไปแล้วก่อนหน้านี้ โดยตัวรถจะถูกปรับปรุงภายในให้ดูมีความทันสมัยมากขึ้น ด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Ora Black Cat ใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนขนาด 61 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 130 นิวตันเมตร สามารถเดินทางได้ไกล 405 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC และรุ่นที่ 3 คือ Tank 300 Hybrid รถยนต์ SUV สายพันธุ์ออฟโรดสไตล์โมเดิร์นที่ทางเราเชื่อว่าจะต้องโดนใจหลายๆ คนอย่างแน่นอนสำหรับแท้ง 300 Hybrid นั้นเป็นการต่อยอดจากแท้ง 300 รุ่นปกติ โดยภาพรวมตัวรถภายนอกนั้นมาพร้อมกับรูปทรงสง่างาม สามารถตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองได้เป็นอย่างดี หรือจะสายผจญภัย รถยนต์คันนี้ก็พร้อมจะเป็นเพื่อนขาลุยของคุณได้ในทุกเส้นทาง และสำหรับใครที่ต้องการจะได้สัมผัสรถยนต์คันดังกล่าวอย่างใกล้ชิด สามารถเข้าชมได้ที่งานบางกอก International Motor Show 2022 ที่กำลังจะถูกจัดขึ้นในวันที่ 23 มีนาคมนี้ สำหรับรถยนต์ทั้ง 3 รุ่นที่เราได้กล่าวมานั้น คาดว่าจะมีการทยอยเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยในช่วงไตรมาสที่ 2 และ 3 ของปีนี้ตามลำดับ โดยหากมีการอัปเดตรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง